โอ้นี่จือว่า皆さん white Devil reiji ทางช่อง white Devil เลยนะ ก็เล่นคลิปนี้ก็ก่อน ก่อนวันเกิดหนึ่งวัน นั่นคือพรุ่งนี้สิบสองธันวาที่วันเกิด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีจะมีจะดีใจจะเสียใจดี เปิดมาตายแล้วกู <laughs> เฮ้อ มาเริ่มสนุกกันดีกว่า ก็วันนี้ก็ไม่มีใครเล่นด้วย เนื่องจากว่าไอ้บางคนห้องเรามันก็ป่วยเนาะ ก็คือไปทางช่องทุกคนในช่องยกเว้นตรูนี่ป่วยหมดเลย ก็มานั่งเล่นเกมปกตินะ เออ แรงจังวะ แรงจังวะ เจลิโก้
ลองพิจารณากันนะครับ ดูเจริญ ตอนนี้แถมให้กับนักสั่งซื้อทุกๆห้าร้อยล้านเหรียญสันติ โอบี้ยังไม่มาอีก
นอนไม่หลับจนกว่าจะรบกับการรีเซ็ต
ตอนนี้สวยคนที่คุณได้รับ
ไปเลยราชางั้นพรุ่งนี้เจอกันใช่ไหม
ฉันใส่ชุดมาที่ซื้อให้
ราตรีสวัสดิ์โทนี่
พวกนั้นไม่ว่าเอามีดไม่ต้องอายเขา
สติไม่ค่อยกับตัวเลยวันนี้
ผมจะไม่ผิด สำหรับ ช่วยชีวิต และกำลังลูกขอที่หัวใจ อยากดูไหม ของที่ระลึก เชิญดูครับ อีกไม่กี่วันอีกเดียว ก็จะประสบเนิน อีกเจ็ดวันสะเก็ดมันจะเข้าสู่อวัยวะสำคัญ เชื่อมต่อกับแบตไม่อยู่ ช่วยทำให้เหล่าทหารข้าศึกรู้ใจ
เออ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เซิร์ฟมันจะแหลกๆนะ ทำเปลี่ยนเปลี่ยนเซิร์ฟไม่ไม่เปลี่ยน อยากได้เป็น วี อาร์ ไง ก็พรุ่งนี้ก็วันเกิดแล้วสินะ ก็ยิ้มยิ้มเข้าไว้แล้วกัน เพราะพรุ่งนี้ต้องมีงานต้องทำอีกเยอะ งานไม่ใช่งานวันเกิดหรอกนะ งานกลุ่ม งานที่ต้องทำโรงเรียน งานโรงเรียนที่ต้องทำอีกเพียบ อืม นี่ก็เจ็ดนาทีแล้วเนาะคลิป อู้ ห้าตาสิบสาม ฝีมือตกไปเยอะเว้ย หรือว่าเราไปอยู่โซฟเก่ง คนเก่ง กับปืนเวลอัพละ เออละ ถ้าเวลสี่สิบห้าเมื่อไหร่ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนปืนละ เพราะปืนเกมนี้เวลสี่ห้าถือว่าตันแล้วผู้ชม แพ้ฮะ โอ้โห นี่ขบแล้วเนาะ อ๋อ ออกมาทำไม อย่างนี้ดีสุดละ เซนเซอร์ก็มีอันใหม่เหรอ ขวดนม เอาอันที่นี่ เอานี้ เอาอันที่ไม่ค่อยจะมีอะไร แล้วก็กับเปิดลบเพอเกือบหมดละ โอ้โอ้โอ้ กล้อง สวย ตาย เคลียร์ ไม่เคลียร์ เคลียร์ละ ยังไม่เคลียร์ หนีไปได้ รอด ไปไหนฮะไปไหนฮะ ไม่ตายก่อน ตาย ไม่ลุกเดียว โอ้ดักมายินเลย เฮ้อโอ้โห เหลือไว้ทำไมปิดเดียวฟะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เพลงนี้บางคนได้ยินอาจจะดีใจ แต่สำหรับผมถือว่าก็ไม่ค่อย ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะนานๆจะได้ยินครั้ง นานๆทีจะเกิด นานๆจะได้ยิน ต้องนานๆทีนะวันเกิดผมมาแต่ละปีอ่ะ นานๆจะได้ยินคำนี้ที เพราะคนอยากจะไม่ว่างแล้วก็จะมัวแต่เล่น จะมีแต่ว่าธุระอะไรต่างก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาร้องนะ เดี๋ยวจัดอะไรนะ ปีนี้ก็คงจะเป็นแบบเดิมแหละมั้ง แล้วแล้วไงเนาะ ก็ก็เล่นๆไป แต่ยังไงเราก็ต้องฝืน ยังไงเราก็ยิ้มเข้าไปละกันเพื่อทำให้คนดูมีความสุข นี่แหละ ช่องของ White Demon แหละ เช็คตาย เกิดไปหมดแล้วฮะ เออเมื่อไหร่จะพัน subscribe นะ อยากให้ช่องถึงหนึ่งพัน sub ไวๆจัง ตาย เช็ค สองทีแล้ว สิบห้าเมื่อไหร่ผมจะขอตัดคลิป เพื่อให้คลิปมันเอาลงง่ายแล้วกันนะ สิบสองคิวตายสามฮะ ไปไหนหมดนะวิ่งไม่ค่อยจะเจอเลย โอ้ เฮ้อคนเมื่อกี้นี่หว่าที่ที่สังหารไป สิบสามใต้สี่เหรอ โอ้แรงแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมปืนมันแรงๆอ่ะท่านผู้ชม ปืนมันแรงมาก หรือเพราะไม่ใส่ silencer วะ ปืนมันเลย damage ปืนมันเลยแรง มันเกี่ยวปะบางมันเกี่ยวปะ เฮ้ย โอ้ยเต็มหัวเลย ตอนแต่นี้เราก็รู้จุดจุดละจุดจุดจุดมาละ จุกซ้ายจุกขวานี่หลบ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  เอ็ม เก้าหนึ่งหนึ่งมาล่อเราไม่ได้กินหรอกเฟ้ย สิบหกตายหกโอ้คุ้ม เอ้ยอะไรข้างหลัง อ่าสิบหกตายเจ็ด มันอยู่บนสุด มันอยู่ชั้นบนสุด มันมันจ้องมันจ้องนี่มันจ้องทางขึ้นเยอะ ตายใส่ เจ็ดตายเจ็ด มันจะสุดแล้วสิ สักคิวก่อนจบคลิปแล้วกันนะ ไม่ได้อีกเอ้ย สักคิวขอสักคิวดู สักคิวจะพิษเนี่ยเหยื่อ อ่าขอจะพี่จะพี่ให้ก่อนนะครับซายโยนาระ ใครใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ขอบคุณแหละบาย